สวัสดีครับผมณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์นะครับตามที่รับปากกับ MoneyChannel ไว้ก็วันนี้มาเล่าเรื่อง เทคนิคเทคนิคของผมส่วนตัวนะครับเป็นแบบฉบับของณัฐวัฒน์จริงๆนะครับจะไม่จะอาจบางท่านอาจจะฟังแล้วอาจจะผิดกับที่เล่าเรียนมานะครับก็ลองฟังดูเป็น องค์ประกอบในการตัดสินใจ ผมผมขออนุญาตทวนอีกทีนะครับหนึ่งวิธีการเก็งกำไรต้องเหมาะสำหรับนักเก็งกำไรเท่านั้นนะครับ คนที่เป็นที่คิดว่าตัวเองเล่นรอบยาวๆอยู่แล้วแล้วเล่นดีอยู่แล้วไม่ต้องมาไม่ต้องมาดูวิธีนี้ครับวิธีนี้จะช่วยเฉพาะคนที่เป็นนักเก็งกำไรแล้วอยากจะเก็งกำไรนะครับ ซึ่งอันนี้โบรกเกอร์ก็ชอบด้วยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ปริมาณการซื้อขายมันขยับแต่ว่าผมอยากให้ เราไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับคือพี่ก็ได้กำไรผมก็ได้คอมมิชชั่นนะครับผมก็เลยจะมาสอนวิธีการเล่นเก็งกำไรให้ฟังนะครับ นี้วิธีการเลือกหุ้นว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีหุ้นตั้งสี่ร้อยตัวเนี่ย เราจะเล่นเก็งกำไรกับมันได้ยังไงเราต้องในสามตัวที่ผมบอกว่านักเก็งกำไรควรจะมีหุ้นทั้งสามตัวเนี่ยเราต้องเล่นอะไรบ้างหรือเปล่า ไม่มีคำจะไม่มีข้อกำหนดอันนี้นะครับ เราจะดูที่กราฟเป็นหลักเพราะว่าเราบอกแล้วไงว่าการเล่นเก็งกำไรนั้นเราต้องอาศัยกราฟเป็นหลักนะครับ การวิเคราะห์กราฟเป็นหลักแล้วการวิเคราะห์กราฟเนี่ยก็จะเป็นเกิดอาวุธตัวหนึ่ง อาวุธตัวนี้ปัญหาก็คือว่า มันถูกทำลายได้ ดูแวมไพร์ช่องสามหรือเปล่า แวมไพร์เป็นอมตะก็ถูกทำลายได้ เทคนิคถูกทำลายได้เหมือนกัน ถูกทำลายได้โดย มีแรงซื้อแบบมีนัยสำคัญเข้ามาทำลาย โครงสร้างที่เป็นแนวต้านสำคัญ หรือมีหุ้นในปริมาณเยอะๆเข้ามาทำให้แนวรับสำคัญนั้นถูกทำลายไป จำจำไว้ทีนะครับการวิเคราะห์กราฟ ที่เป็นแนวรับหรือแนวต้านสำคัญจะถูกทำลายได้ด้วยปริมาณหุ้นหรือปริมาณเงินเท่านั้น เวลาแนวต้านสำคัญอย่างรอบที่ผ่านมานี่นะครับ การลงทุนในตลาดหุ้นเราเนี่ยในรอบตั้งแต่ประมาณสัก หกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยโครงสร้างอันนึงเนี่ย ซึ่งผมเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือว่า แนวต้านสำคัญไม่ใช่แนวต้านสำคัญ แนวรับสำคัญไม่ใช่แนวรับสำคัญ ก็แปลว่าสิ่งที่ คนนักเก็งกำไรรายใหญ่ๆที่เขาเข้ามาในตลาดเนี่ยเขาใช้เขาเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ เขารู้แล้วว่าเราคิดอะไรอยู่ เรากำลังจะทำอะไร เราจะขายที่แนวเราวางที่แนวต้านใช่ไหม เราบิดรับที่แนวรับใช่ไหมเขาก็ทุบให้เลยนะครับ มันเลยเป็นปัญหาในการเล่นในรอบที่ผ่านมานะครับแต่ว่าจำไว้ว่าเราจะถ้าเราถ้าเราวิธีแก้ก็คือเราจะต้องแบ่งไม้ในการเล่นอาจจะสองไม้หรือสามไม้ในการวางตามจุดต่างๆนะครับอันนี้วิธีการเล่นเก็งกำไรเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะเล่นหุ้นเล็กได้อย่างเดียวนะครับ นักเก็งกำไรต่างประเทศที่เรียกว่า hedge fund เนี่ยเป็นนักทุนจากต่างประเทศจะจะประเทศไหนก็ตามนะครับ เขาก็เล่นเก็งกำไรเหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาเล่นเก็งกำไรในหุ้นไอ้เก้าตัวที่เราคุยกันที่เป็นหุ้นชุด A ที่ที่เล่าให้ฟังเมื่อเมื่อตอนต้นๆหลายหลายครั้งมาแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จับเอาหุ้น พี ที ซี เอช มาเล่น เอาปตทมาเล่น เอาเอา เอ อาร์ มาเล่น เอาแบงก์กรุงเทพ K-Bank อย่างรอบที่ผ่านมา K-Bank เนี่ยเป็นเคสสำคัญเดี๋ยวผมให้ดูกราฟนะครับ K-Bank เป็นหุ้นกรณีศึกษาซึ่งผมจะ save เอาไว้สอน ลูกน้องหรือไม่ก็ ลูกค้านะครับ เคสนี้เป็นอย่างนี้ครับ หุ้น K-Bank เนี่ยเป็นหุ้น ชั้นดีนะครับ มีประมาณการซื้อขายมาก เป็นหุ้นที่เป็น lead ของอุตสาหกรรมแบงก์ในรอบที่ผ่านมาก็ได้นะครับ research ทุกที่จะ recommend ว่า K-Bank เป็นหุ้นชั้นดี แล้วก็แนะนำซื้อหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขารู้แล้วว่านี่เป็นเป้าหมายสำคัญในการเข้าเล่นเก็งกำไร เนื่องจากคนในตลาดนั้นชอบหุ้นตัวนี้ คนในตลาดหุ้นไทยนะครับ ชอบหุ้นตัวนี้ ฝรั่งก็ใช้วิธีการ ทุบนะครับ ผมผมเริ่มจากการทุบก่อนนะครับ ทุบ หนึ่ง สอง สองครั้งครับ ทุบสองครั้ง ถ้าถ้าที่ผ่านมาของแนวโน้มขึ้นเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่สำคัญมาก แนวรับสำคัญมากก็คือเราก็ตั้งแนวรับอย่างเงี้ยครับ เหมือนที่เคยสอนนะครับ ตั้งแนวแนวตั้งธรรมดาอย่างเงี้ยครับ เขารู้ว่าแนวรับสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ เขาทุบลงมาให้ชนแนวรับพอดีเลยครับ หนึ่งร้อยสิบสอง บาท เสร็จแล้วก็ปล่อย rebound ครับ เพื่อให้คนในตลาดรู้ว่านี่เป็นแนวรับสำคัญ เพราะนั้น เวลาลงมา หนึ่งร้อยสิบสอง บาท ก็จะใส่ออเดอร์เต็ม ไม่มีถอย นะครับ วันรุ่งขึ้นก็ทุบลง นี่ครับ ทุบลงเลย อันนี้ไอ้ที่เราเรียนกัน ผ่านทางกราฟหรือว่าทางอะไรก็แล้วแต่บอกว่าเวลาหลุดแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ต้อง cut loss ทิ้ง สิ่งที่นักลงทุนต่างประเทศหรือนักนักเก็งกำไรที่เป็น hedge fund ทำก็คือเขาไม่ได้ cut ทิ้ง เขารู้ว่าเขาจะได้หุ้นปริมาณมหาศาลด้านนี้ เขาก็รับเต็มๆครับ เสร็จแล้วเวลาข้ามแนวต้าน เวลาข้ามแนวต้านก็ข้ามเลยครับ แนวรับจะกลับเป็นแนวต้านนี่ตามตามบทเรียนเดิมนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่า ปีนี้คุณต้องรื้อทฤษฎีบางทฤษฎีทิ้งนะครับ แล้วเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ พอตรงนี้แนวต้านไม่ใช่แนวต้าน ไม่มีแรงขายนะครับ ใครที่ไม่ได้ขายตรงนี้ก็จะขายตรงนี้ เสียของอีกรอบครับ เสร็จแล้วดันลงไป คนที่ จังหวะ follow ได้ เขาก็ ดูว่าขึ้นไปไม่ถึง ก็ ดูแล้วไม่ไหวก็ขายถูกไหมครับ เสร็จแล้วปล่อยให้หลุดแนวรับอีก แนวรับแปลว่าแนวรับตรงนี้ไม่ใช่แนวรับเลยนะครับ ไม่ใช่แนวรับเลย แล้วคนที่ปล่อยหลุดตรงนี้ก็ stop loss อีกรอบนะครับ หวังว่า จะมารับตรงนี้ ไม่มีทางแล้ว เขาดันขึ้นเลยครับ ดันขึ้นรอบนี้พอพักพอพักคนก็เอ๊ซื้อดีไม่ซื้อดีนะครับ ดันอีกทีหนึ่งโอ้โห นี่เป็นแนวต้าน สำคัญใช่ไหมครับ ผ่านแนวต้านต้อง follow buy ถูกไหมครับ ทฤษฎีเดิมไว้บอกไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ ผ่านอันนี้ต้อง follow buy นะครับ แต่รอบนี้ไม่ใช่ครับ รอบนี้ผ่านตรงนี้ต้องขายครับนี่เป็นจุด high ที่สุดที่คุณจะทำได้ แล้วเขาก็ขายออกมา นี่เป็นรูปภาพรูปภาพปัจจุบัน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตรงนี้ คำถามก็คือว่าตรงนี้ต้องบอกว่าแนวรับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ปัญหาคือ ถ้าคุณรู้เรื่องการเล่นหุ้นในรอบที่ผ่านมาหรือกลยุทธ์ การเปลี่ยนกลยุทธ์ของเขาไปแล้วเนี่ย คุณจะกล้าใส่ออเดอร์ตรงหนึ่งร้อยยี่สิบไหม ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณไม่สามารถจะบอกได้เลยว่าแนวรับอยู่ตรงไหนหรือแนวต้านอยู่ตรงไหนไม่บอกบอกไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นรอให้เขาทุบเสร็จก่อน แล้วเขาเข้าซื้อแล้วค่อยซื้อตามก็ได้ไม่เป็นไร เราจะไม่ใส่ออเดอร์ใดๆทั้งสิ้นจะไม่ให้เขาเห็นออเดอร์เลยว่า เรา bid ไว้มากน้อยแค่ไหน นะครับ อันนี้เป็น กรณีศึกษาที่สำคัญ ในการเข้าเก็งกำไรของนักลงทุนต่างประเทศ ในรอบที่ผ่านมา ซึ่งผมจะยึด สำหรับเป็นแนวทางสำคัญในการเล่นหุ้นในรอบของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนกว่าเขาจะเปลี่ยนกลยุทธ์ ถ้าเขาเปลี่ยนกลยุทธ์เมื่อไหร่ก็จะกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าท่านต้องฟังแล้วก็ทบทวนนะครับไปเปิดคลิปดูแล้วก็ไว้ตอนต่อไปมามาลุยกันต่อนะครับ